สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมทางช่องนะครับผม ก็อยู่ในสวนกล้วยครับผมพี่น้อง อยู่กับสวนกล้วยคือเก่านะครับผม อ่าตอนนี้ผม อ่า ลงมาค้ำกล้วยครับผมพี่น้อง ค้ำกล้วยไว้นะครับผม อ่าถึงจะมีร่มนะครับเนาะพี่น้องก็ป้องกันไว้ครับผม ป้องกันไว้ ครับผมย่ามเข้าฤดู อ่าฤดูร้อนนะครับเนาะพี่น้องเข้าฤดูร้อนนี่ นะครับผม อากาศ อ่าเปลี่ยนแปลงแน่ครับผมพี่น้องทั้งร้อนทั้งหนาวครับผม อ่าทั้งร้อนทั้งหนาวนะครับเนาะพี่น้อง อ่ายางเครือนี่ครับผมพี่น้องนี่ กะ อ่าควรเลี้ยงไว้ก็ดีครับผมพี่น้องนี่ควรเลี้ยงไว้ก็ดี เพราะว่าทางบ้านผมขามอ่าเพิ่นขายสามวีร้อยนะครับเนาะพี่น้อง เพิ่นขายสามวีร้อยครับผม เป็นแม่ค้าขายแพงที่รับน้ำผมประจำนะครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผม อย่างเช่นเครือนี่เลยครับผมพี่น้องนี่ ขายวีละ อ่าสามวีร้อยครับผมพี่น้องถ้าวีหนึ่งก็ตก อยู่ประมาณสามสิบบาทเลยนะครับผมพี่น้องสามสิบบาท สามสิบห้าบาทก็มีครับผม อ่ะแล้วแต่แม่ค้าเอาไปได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม อ่าตอนนี้ผม ได้ลงมาแล้วครับผมพี่น้อง อ่าเขามาค้ำกล้วยคนเดียวครับผมพี่น้องคนเดียวก็สามารถทำได้ครับผม คนเดียวก็สามารถทำได้ ครับผม ปกติก็จะมีสองคนอยู่แล้วครับผมพี่น้อง อ่าโดยส่วนส่วนมากแล้วผมจะเข้ามาคนเดียวครับผม นะครับมาย่ามเวลาค่ำนะครับเนาะค่ำพี่น้องค่ำกล้วยค่ำนี่แหละครับผม เพราะว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวครับผม นอกก็สวยๆงามๆครับผมพี่น้อง ในส่วนของนอครับผม อ่าครับผม อ่าเป็นกล้วยหอม กล้วยหอมทองนะครับพี่น้องกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเด้อพี่น้อง อ่าครับผมบอกพี่น้องไว้หน้าตรงนี้ครับผมพี่น้องเป็นกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมอ่ะครับผม ผมอาจจะเว้าเร็วแน่นะครับเด้อพี่น้อง อ่าครับผมนี่มีรังนกครับผมพี่น้องนี่ รังนกครับผม นี่ มาสดๆเลยพี่น้องรังนกก็ได้ หลายครับผมพี่น้องตะกแตนก็มีกินบ้างนะครับผมพี่น้อง อ่าปกติผมจะห่อครับผม อ่าถ้าลงมาเมื่อนี้แล้ว ผมน่าจะห่อไปให้เบิดนะครับผมพี่น้อง คนเดียวกันนะ จะแล้วเสร็จนะครับผม อ่ากล้วยที่ลงเหลืออยู่กะ ยังอยู่ ห้าสิบต้นได้นะครับผมพี่น้องห้าสิบต้นได้เพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมนับไปสามสิบสี่เครือแล้วครับเนาะที่กำลังจะตัดลง ครับผม เมื่ออ่าพรุ่งนี้ก็น่าจะตัดลงได้ครับผมพี่น้อง อ่าผมพาเบิ้ง กล้วย หวีไงครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ถึงหวีใหญ่นี่น่าจะบ่ฮอดห้าโลนะครับเด้อพี่น้อง จะอยู่ประมาณสามโลนิดๆนี่แหละครับผมพี่น้อง สามโลนิดๆเพราะว่ากล้วยช่วงหน้าแล้งนี่ อ่ามันเป็นอย่างที่ต้องการน้ำมากๆครับผมพี่น้อง อ่าครับผม สำหรับกล้วยหอมแล้ว ครับผม ถ่ายน้ำแบบสม่ำเสมอ อ่าถึงลูกใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับผมผม ถึงลูกใหญ่ๆ อ่าแต่ว่าเฮากับวัดที่น้ำหนักบ่ได้ครับผมพี่น้องวัดที่น้ำหนักบ่ได้ ครับผม อ่าปกติผมก็ได้แค่สามโลครับผมพี่น้อง สามโลลงประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม นี่ยกตัวอย่างเช่นเครือนี่ครับผมพี่น้องเครือนี่ อ่าเฉือนออกมาเป็นหวีก็ตกหวีอยู่สามโลเนี่ยครับผมพี่น้อง สามโลนิดๆประมาณนี้ครับผม อ่าบางที่อาจจะ สามจุดห้า ประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง สามจุดห้ากิโลก็เป็นได้เนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับผม แต่ว่าทางอื่นอาจจะเฮ็ดได้ อ่าหวีละห้าโลผมก็ดีใจนำนะครับผมพี่น้องดีใจนำ ครับผม เพราะว่าทางสวนผมแล้วเฮ็ดได้แค่สามโล ลงมากก็ถือว่าเก่งแล้วครับผมพี่น้องถือว่าเก่งแล้ว อ่าแต่ละพื้นที่มันอัน ความสมดุลความสมดุลมันต่างกันเนาะครับเนาะพี่น้องกับพื้นดิน อ่าบ่ว่าสภาพอากาศ ก็มีส่วนครับผมพี่น้องก็มีส่วน อ่าครับผมก็ดีใจนำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้ห้าโลครับผม เป็นกล้วยคัดไส้คัดเกรดก็ว่าไปเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าแต่ว่าตาม ที่ผมขายณปัจจุบันนี้ครับผมเป็นกล้วยค่าไส้นะครับเด้อพี่น้องเป็นกล้วยค่าไส้แบบเอามาร่วมกันครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยค่านะครับเด้อพี่น้อง เข้าใจตรงนี้ครับผม อ่าถ้ากล้วยค่าไส้ผมขายโล ละยี่สิบห้าบาทครับผมพี่น้องกล้วยค่าไส้ครับผม นี่ครับผม อย่างเช่นเครือนี้ครับผมพี่น้องขายคือ ค่ากันครับผมพี่น้องค่าร่วมกันไปเลยครับผม ในส่วนตรงนี้ครับผม อ่าพรุ่งนี้อาจจะได้ตัดครับผมพี่น้อง อาจจะได้ตัดแล้วเพราะว่า อ่าถ้าปล่อยไว้มีแตกแน่นอนครับผมพี่น้อง ถ้าปล่อยไว้มีแตกแน่นอนเพราะว่าเกินเจ็ดสิบวันไปครับผม ต้องควรระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผมพี่น้อง ถ้ากล้วยแตกแล้ว ครับผม มันก็จะมีตำนี้เนาะครับเนาะพี่น้องมีจำนี้เอ่อมีตำนี้ครับผม ถ้ากล้วยมันแตกมันยังครับผมมันเสีย อ่า ครับผม อ๋อก็ถือว่าโอเคครับผมพี่น้อง พรุ่งนี้จะน่าจะได้ตัดครับผม อ่าเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมพี่น้องอยู่กับสวนกล้วยสายพันธุ์หอมปทุม จากทางสวน ภูผา พาลุยสวนเนี่ยครับผม ภูผาพาลุยสวนเนาะเนาะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องจะเข้า ไปค้นหาทาง Facebook ก็ได้ครับผมพี่น้อง Facebook ทาง อ่าช่องกะ ภูผามิลินลูกชาวสวนครับผมพี่น้อง ช่อง Facebook ภูผามิลินลูกชาวสวนครับผม ค้นหาตรงนั้นได้เลยนะครับผมพี่น้อง หรือว่าพี่น้องจะทักขอความเข้ามา พูดคุยครับผม พูดคุยในเรื่องความรู้ของ การปลูกกล้วยหอม ก็ได้ครับผมพี่น้องได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะค่อย แนะนำและอธิบายไปครับผม ได้คือกันครับผมพี่น้อง ผมมักแชร์ ประสบการณ์แบ่งปันให้พี่น้อง ได้รับชมและรับฟังนะครับผมพี่น้องได้รับชมและรับฟัง พูดคุยแชร์ประสบการณ์กันไปนะครับผมพี่น้อง ปลูกกล้วยในช่วงหนาแล้งหนาหนาว หนาฝนก็ดีครับผม นี่ครับผมกล้วยพร้อมจะตัดนะครับผมพี่น้อง อ่าเอาเป็นวันพรุ่งนี้ครับผมตัดแน่นอนครับผม วันพรุ่งนี้ตัดแน่นอนนะครับผมแม่ค้ามารับหนาสวนเองครับผม โลละยี่สิบห้าบาทคุ้มแน่นอนครับผม คุ้มแน่นอนครับผมพี่น้อง พิกัดอยู่อำเภอสองค้อมจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อพี่น้อง อยู่กับสวนกล้วยหอม อ่ากล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผมพี่น้อง อ่า จากทางสวนภูผาพาลุยสวนครับผม โปรโมทช่องเจ้าของไว้นํครับผมพี่น้อง จะบ่ได้เงียบจนเกินไปเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าเดี๋ยว อ่า นี่ครับผม เอานี่ครับผมพี่น้องกล้วยถือว่า ลูกใหญ่ลูกยาวดีครับผมพี่น้องแต่ว่ามีตำหนิตรง อ่าตากแตนกินครับผมพี่น้องศัตรูพืชต่างๆ เขามารบกวนครับผม นี่ ครับผมมีตะกแตนมีนอนมี ผีเสื้อ อ่าครับผมแบบใดก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะพี่น้องเรื่องศัตรูพืช ครับผมที่บ่สามารถที่กำจัดมันได้ครับผมพี่น้อง ก็คือคือทางสวนบ่ได้ กำจัด อ่าในส่วนของ ยาฆ่าแมลงสินะครับผมพี่น้องบ่ได้กำจัดในส่วนตรงนี้ครับผม อ่าเป็นกล้วย อ่าปลอดสารขึ้นมาอีกคันหนึงครับผม ครับผมนี่ อ่าหญ้าก็เริ่มมีขึ้นมาแน่แล้วครับผมพี่น้องถือว่า อ่า ล่าล้างล่านี่แล้วครับผมพี่น้องเป็นกล้วยล่าสุดแล้วล่ะครับผม ที่จะเก็บเกี่ยวลง ครับผมเห็นหญ้าวัชพืชขึ้นมา รบกวนแค่นี้บ่เป็นหยังครับผมบ่มีปัญหาหยัง ครับผมในส่วนตรงนี้ แรกๆกับคุ้มฟางครับผมพี่น้องคุ้มฟาง ฟางตามท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหล้วครับผมพี่น้อง ขอ อ่าขอซื้อเพื่อนนำสินะครับผมพี่น้องขอซื้อเพื่อนนำ ครับผมเฮาก็เอารถ อ่ารถไถรถแทรกเตอร์เฮานี่แหล้วครับผมไปกวาด กองแล้วก็ อ่ามีจะซ่อม ใส่แรงงานคนนี่แหล้วครับผมก็เป็น อ่าเฮาเองเนาะครับเนาะพี่น้องเป็นเฮาเองไป ขนมาใส่ครับผม ในช่วง แรกๆหรือว่าเบื้องต้นในการปลูกกล้วยครับผม ก็เป็นการคุ้มฟางครับผม อ่าระยะห่างก็ปลูกสองคูณสองครับผมพี่น้อง อ่ากาวัด ระยะสายตาเฮาเองครับผมพี่น้อง อ่าบ่จำเป็นต้อง อ่าขึงเชือกหรือว่า ตารางเมตร อ่าปานใดเนาะครับเนาะพี่น้องเอากะสายตาเฮาครับผม ขอแต่ยกล่องไว้น้ำครับผมในช่วงหน้า ฝนครับผมช่วงหน้าฝนน้ำจะขัง ครับผมเพราะว่ากล้วยหอมบ่มักน้ำขังครับผมพี่น้อง อ่าครับผมยามยามเวลาเปิดน้ำก็อย่าให้ขังครับผมพี่น้องอย่าให้ขังเนาะครับเนาะ เพราะว่า อ่าหัวรากเหง้าของต้นกล้วยมันอาจจะเน่า ตายลงได้นะครับผมพี่น้องในส่วนของหัวรากเหง้าต้นกล้วยเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าครับผมอย่างเช่นน้ำขังนี่ครับผม อ่า อ่าถ้ามีการระบายน้ำในแปลง ก็ดีพอสมควรนะครับผมพี่น้องดีพอสมควรบ่ให้น้ำขังจนเกินไปเนาะครับเนาะจะเฮ็ดให้กล้วยเฮา อ่าเจอผลกระทบ น้ำขังใดครับผมพี่น้องน้ำขังนี่ มีต้นตายอย่างเดียวครับผมพี่น้องใบเหลือง ครับผม อันใดผมพอมีความรู้ผมก็จะบอกไปในคลิปนี่แหละครับผมพี่น้อง อันใด อ่าความรู้ อาจจะบ่แน่นก็ขออภัยนำครับผม อ่า ในส่วนของการใส่ปุ๋ยก็ใส่ทุกเดือนครับผมพี่น้องใส่ปุ๋ยเคมีทุกเดือน ครับผมถ้าปุ๋ยคอกในเฮาก็ ใส่แต่แรกๆครับผมพี่น้องใส่ตั้งแต่ เวลาปลูกครับผมตอนปลูกเลยครับผม จะมีปุ๋ยคอก อ่าปูนขาวกับแกบครับผมสามชนิดนี่แหล้วครับผม มาคลุกเข้าเข้ากันครับผม อ่า มื้อนี้ผมอาจจะเว้าบ่เก่งนะครับเด้อพี่น้องก็ต้องขออภัยครับผม มาไทยแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้อง ได้รับชมได้รับฟังครับผมพี่น้องภาพว่า จะมั่วบ่โฟกัสบ่ได้นะครับเด้อพี่น้องเป็นกล้องโทรศัพท์นี่แหล้วครับผม ไทยพี่น้องได้รับชมได้รับฟังครับผม อ่าผมก็เข้าใจนะครับผมพี่น้องแต่ละพื้นที่ ราคาอาจจะบ่เหมือนกันเนาะครับเนาะพี่น้องอย่างเช่น อ่าบ้านผม เป็นอ่าบ้าน ถือว่าเป็นบ้านเล็กๆแล้วครับผมพี่น้องเป็นอำเภอสองค้อมจังหวัดอุดรธานีแหละครับผม เป็นบ้านเล็กๆอ่าที่ปลูกกล้วยได้ก็ ถือว่าเป็นการดีแล้วครับผมพี่น้องปลูกกล้วยช่วงหน้าแล้งได้ครับผม อ่าครับผม อ่า เกษตรตำบลเพิ่นก็ เขามาเยี่ยมชมเรื่อยๆครับผมพี่น้องกับเพิ่นก็บ่ได้ ปะห่างเนาะครับเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ปะห่าง อ่ามีหยังเพิ่นก็มาคอยแนะนำครับผม หรือว่าเพิ่นจะชักชวนทาง อ่าคนทางอื่นมาเบิ่ง อ่าครับผมก็แนะนำ เพิ่นเพิ่นก็แนะนำเป็นอย่างดีเนาะครับเนาะพี่น้องก็แนะนำ อ่าแชร์ประสบการณ์กันไปครับผมพี่น้องพูดคุยกัน ครับผมพบปะกันไปนะครับผม นี่ครับผม โดยส่วนมากแล้วกล้วยนาแล้ง อืมมันก็มองว่า บ่งามกะ มันก็มีเนาะครับเนาะพี่น้องบ่งามมันก็มี ถ้างามมันก็ดีไปครับผมพี่น้องในส่วนกล้วยนาแรงครับผม นี่ยังเช่นต้นนี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ผมเสียดายผม อ่า ก็จะมา เฮ็ดใหม่นะครับผมพี่น้องเพราะว่ากัน ลมพายุไว้ก่อนนะครับผมพี่น้องพายุฤดูร้อน ที่กำลังจะเกิด ที่มันกำลังจะมาเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับผม ก็ถือว่า อ่า ต้นกล้วยหอมถือว่าก็สมบูรณ์ ในขั้นระดับหนึ่งอยู่หรอกครับผมพี่น้อง อ่าบ่เชื่องว่ามันจะงามเกินไปเนาะครับเนาะพี่น้องโดยส่วนตา สายตาผมแล้วแต่ว่าทางอื่น เพิ่นอาจจะชื่นชมและชื่นชอบนะครับผม ทางสวนผมครับผม อ่าก็มีหลายคนเข้ามา อ่าพูดคุยแบ่งปันความรู้กันนะครับผมพี่น้องพูดคุยกันครับผมแชร์ประสบการณ์กันไป ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดนะครับผม อ่าผมก็น้อมรับฟังเพิ่นนะครับผมพี่น้องอย่างเช่นเพื่อน เกษตรทุกๆท่านนะครับเนาะ ครับผม <coughs> นี่แหละครับผมกล้วยนาแรง ดินแห้งครับผมพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ปล่อยน้ำบ่ได้บ่ได้ปล่อยน้ำเขาใส่แล้วครับผมพี่น้องมัน เวลามัน อ่ามันมีบ่หลายครับผมมันไปเฮ็ดอย่างอื่นนํครับผมพี่น้อง อ่าเพราะว่าก็ มีแปลงพันห้าร้อยต้นนํครับผมพี่น้องเป็นแปลง อ่า แปลงที่เฮ็ดใหม่ครับผมพี่น้องเพราะว่า ได้เช่าพื้นที่พื้นที่เพิ่นอันเพิ่นปลูกนะครับน้องพี่น้อง ได้เช่าพื้นที่เพิ่นปลูกนํครับผม เพราะว่าจะเฮ็ดทั้งหน้าทั้ง อ่ากล้วยนํครับผมพี่น้องเฮ็ดทั้งหน้าทั้งกล้วย อ่าเฮ็ดแบบผสมผสานกันไปเลยแล้วครับผมพี่น้อง อ่าครับผมมีกล้วยกับ เขาเขาพ่อแล้วครับผมพี่น้อง อ่าเป็นแปลงหน้านะครับเด้อพี่น้องนี่ที่เห็นอยู่นี่ครับผม เป็นแปลงหน้า อ่าน้ำท่วมกระท่วม ครับผมพี่น้องน้ำท่วมกระท่วมเพราะว่าน้ำมัน อ่าเขาอ่า เขามาทางลำห้วยครับผมพี่น้องเพราะว่า หน้าติดลำห้วยเนาะครับเนาะพี่น้อง ยามหน้าฝนมามัน จะจะเจอผลกระทบหยังแน่สินะครับผม อ่า พอช่วงน้ำท่วมกระท่วมครับผมพี่น้อง อ่าท่วมเพียง อ่าแข้งนี่แหล้วครับผมพี่น้องเตรียม ถือว่าท่วมท่วมสูงอยู่เนาะครับเนาะ ถือว่าท่วมสูงเกือบเพียงเข่านั่นแหละครับผมพี่น้อง เพียงแข้งเพียงเข่าอยู่ครับผม น้ำท่วม อ่าเพราะว่าจะ จัดการเรื่องการสูบน้ำออกให้ท่านนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าน้ำขัง อ่าต้นกล้วยเฮาอาจจะ เหลืองแห้งตายไปได้นะครับผมพี่น้อง ต้นตายไปได้ อ่าครับผม นี่นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมขอจัดการ อ่าเรื่องการค้ำกล้วยก่อนครับผมพี่น้องค้ำกล้วยกันนี่นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมบอก วิธีค้ำกล้วยนะครับผม เนี่ยครับผม ให้สังเกตบ้างนะครับผมพี่น้องให้สังเกตเบ้าง อ่าระยะห่างจากต้นก็ให้ได้คืบหนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้องออกจากต้นให้ได้คืบหนึ่งครับผม เพื่อ เอ่อเพื่อจะบ่ได้กระทบ อ่า รากของต้นกล้วย มากจนเกินไปครับผมพี่น้อง เพราะว่ารากกล้วยมันจะแตกแขนงออกมาเนาะครับเนาะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนของ รากกล้วยเนาะครับเนาะพี่น้องให้ได้ คืบหนึ่งของเขาออกมาครับผม ระยะห่างจากต้นครับผม อ่ามองไปข้างบนครับผมพี่น้องมองไปข้างบน ครับผม อ่าท่านผู้ชมเห็น อ่าตรงงามบ่ครับผมพี่น้องตรงงาม ครับผม ตรงงามระหว่างเครือกับ อ่าก้านกล้วยครับผมพี่น้องก้านกล้วย ที่ นี่ครับผม เนี่ยก้านกล้วยที่เห็นอยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง เนี่ยครับผมมันจะมีระหว่างเครือครับผมกับก้านกล้วย ให้สอดไม้ขึ้นเมื่อนี่แล้วครับผมพี่น้องสอดไม้เข้าไป วิธีค้ำกล้วยเนาะครับเนาะพี่น้องวิธีค้ำกล้วย อ่ะเดี๋ยว ผมพาอีกบางอีกฝั่งหนึ่งครับผมพี่น้องนี่ พี่น้องจะได้เข้าใจเนาะครับเนาะวิธีค้ำกล้วยครับผม ว่าค้ำแบบใดถึงจะอยู่นะครับผมพี่น้อง อ่าครับผมมันจะเป็นงามเนาะครับเนาะพี่น้องมันจะเป็นงามครับผมเหมือน อ่างามนิ้วมือ ของแต่ละคนนะครับผมพี่น้องนี่ครับผม จะเป็นงามอยู่เนาะครับเนาะ ให้ อ่าโน้มไม้เข้าไปครับผมพี่น้องวิธีวิธีค้ำกล้วยครับผม โน้มไม้เข้าไปแล้วก็ จะอยู่ตรงงามพอดีให้ มัดเชือกฟางไปครับผมพี่น้องมัดเชือกฟางหรือว่า อ่าริบบิ้นก็ได้เนาะครับเนาะพี่น้องแล้วแต่ พี่น้องจะหาได้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมจะเป็นงามอยู่แล้วครับผม งามของแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับเนาะ ให้เลือก อ่าตรงงามอย่างเดียวครับผมพี่น้องวิธีค้ำกล้วย ครับผม บอกแชร์ประสบการณ์ ไปให้หมดนะครับผมพี่น้องเพราะว่าผมจะบอกกักไว้ ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมพี่น้องผมมักแชร์ประสบการณ์มักแบ่งปัน ความรู้ให้เพื่อนเกษตรทุกๆท่านครับผม ที่เขามารับชมทางช่องผม ครับผมอ่ะจังไดก็ขอบคุณ ทุกการติดตามและรับชม อ่ากับเพื่อนเกษตร อ่าหรือว่า อ่าคนที่เขามารับชมใหม่และเก่าครับผมก็ขอบคุณ ไปณคลิปตรงนี้ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง เอาไว้เพียงซ้ำนี้ครับผม อ่า ครับผมเดี๋ยว ผมพาเบิ้ง อันผมจะเอา มาขุดครับผมพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมอีกแป๊บหนึ่งนะครับเนาะพี่น้อง ขอเพิ่มเติมอีกแป๊บหนึ่งครับผม ครับผมผมได้จอบอันนี้มา ครับผมพี่น้องเป็นจอบกระจับครับผมพี่น้องนี่ จอบกระจับ เฮาบ่มีเสียมบ่มี อ่าลักแหลมครับผม บ่มีเหล็กแหลมเฮาก็ เอานี่ได้ครับผมพี่น้อง เอาจอบกระจับเฮานี่แล้วครับผม <coughs> อย่างเช่น อ่ะเดี๋ยวผม ต้น หาเบื้องต้นที่จะค้ำนะครับผมพี่น้องพี่น้อง อย่างต้นนี้ก็ อ่า เราก็สามารถค้ำไม้ได้ ค้ำ ค้ำค้ำไม้ได้นะครับผมพี่น้อง ค้ำไม้ได้ อย่างต้นเฮาบ่ทันนี้เนาะครับเนาะ อ่าครับผม ยามเวลาผมยุ่งยากผมก็จะค้ำไว้สักก่อนจังซี่นะผมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมา ปรับปรุงที่หลังจังซี่นะผมพี่น้อง เพราะว่า อ่าแล้ว เวลาผมมัน บ่ค่อยมีครับผมพี่น้องเวลาบ่ค่อยมี อ่าบางที่ผมก็ลงมาตัดกล้วยเขาก็มาค้ำไว้จังซี่นะครับผม พี่น้อง เนี่ยครับผมจังไดก็อย่าว่ากันนะครับเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันอาจจะค้ำบ่แล้วเสร็จครับผม แต่ว่าก็ย่าน อ่าลมพายุครับผมย่านลมพายุมาอยู่ อ่าครับผม นี่ครับผมเวลา จะค้ำ ครับผม อ่าวัดออกจาก ต้นออกมาครับผมให้ได้คืบหนึงนี่แหละครับผมนี่พี่น้องกาเอาให้ได้คืบหนึงเขาก็มา นี่ครับผม ใส่จอบคูดเอาครับผมพี่น้องนี่ผมใส่แขนเดียวนะครับเด้อพี่น้องใส่มือดีอันมือเดียวครับผม ใส่มือเดียว นี่ครับผมขุดง่ายครับผมพี่น้อง ขุดง่าย จะเอาด้านนี้หรือว่าด้านแหลมก็ได้ครับผมพี่น้องนี่ ด้านแหลมก็ได้คือกันนี่ครับผมพี่น้องนี่ มันแล้วแต่นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับผม แต่ว่าใส่งานดีครับผมพี่น้องนี่ นี่ ใส่งานดีครับผมเป็นจอบกระจับนี่แหล้วครับผมพี่น้อง อ่าหรือว่าพี่น้องเอิ้นเอิ้นซื้อหยังกัด คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเด้อพี่น้องนี่ จอบกระจับนี่แล้วครับผมครับผม อ่าได้ตรงนี้มา สะดวกสบายแล้วครับผมพี่น้องเวลาค้ำกล้วย อ่า อ่าก่อนหน้านี้ผมใส่เสียมครับผมพี่น้องเสียมเหล็ก ครับผมมันอาจจะเทือทาแน่ครับเนาะพี่น้อง มันจะเทือทาแน่ เอาเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุก อ่าทุกท่านหลายๆครับผมที่เสียสละเข้ามารับชมนะครับผม อ่า ก็ เอารถมาไว้ อ่าคนคนใหม่ค้ำกล้วยนะครับผมพี่น้องคนใหม่ขึ้นไปครับผม เพราะว่า อ่ากล้วย ใกล้จะเบิดแล้วครับผมพี่น้องบ่มีกล้วยค้ำแล้วครับผม ก็เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบต้นถึงหกสิบต้นแล้วครับผมประมาณนี้ ครับผมตามที่ผมนับ เอาไว้ที่จะตัดเครือมันก็สามสิบสี่เครือเนาะครับเนาะสามสิบสี่เครือ ครับผม เอาถ้ามีหยัง อ่ามีข้อสงสัยแนวใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเด้อพี่น้องหรือว่าพี่น้องจะโทรเข้ามาสอบถาม ทางหน้าสวนได้ครับผมทาง ช่องภูผามิลินลูกสาวสวนนะครับผมทาง Facebook ก็ได้ครับผม ทาง Facebook นะครับเนาะ อ่าหรือว่าทางช่อง YouTube อ่าภูผาพาลุยสวนครับผมพี่น้องภูผาพาลุยสวนครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ